ต่อมาแล้ว Hi from Philippines สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องดาว Xin chào <laughs> วันนี้มาเร็วมากใช่ไหมใช่ ด้วยความที่เราไปทำงานมาถ่ายคุยแซบมา เวลาอยู่บ้านก็จะชอบแบบ ล้างหน้าเลยสระผมเลย กล้องมัวเหรอ เช็ดให้ เสื้อนี้แหละเช็ด ตึ้ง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  หายมัวยัง หายมัวยัง สวัสดีค่ะเนมชมพู กล้องหายมัวยังคะ หายแล้วเลิศ แสงน้อยหรือเปล่าใช่แสงอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ก็มีแสงแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อือหือ ทำอะไรกันคะวันนี้วันอาทิตย์ นึกว่าเมื่อวานวันอาทิตย์เมื่อวานนี้สรุปวันนี้วันอาทิตย์ ขอจอขอใจขอห้าหมื่นนะ ขอน้อยไม่ขอเยอะ อืม อืมปากหวานนะเจี๊ยบ อ้าวชาชาชาเข้ามาเสียงสะท้อนเหรอ ชาบอกเสียงสะท้อน ไม่มี ไม่มีเครื่องเปิดอยู่เลยค่ะ คนอื่นเสียงสะท้อนเปล่า ไม่สะท้อน ไม่มีชาเปิดอยู่เครื่องเดียว คนอื่นได้ยินเสียงสะท้อนไหมอาบีบอกเสียงปกติไม่สะท้อนชาโทรศัพท์ชาแล้วล่ะชา <laughs> ชาบอกหลอนมาก ชาเข้ามาด้วยกันหน่อยดิ มาไลฟ์ด้วยกันเร็ว แต่พี่ทำไม่ค่อยเป็นนะชาต้องบอกว่าพี่ต้องทำยังไงมาไลฟ์ด้วยกันเร็วไม่เคยไลฟ์กับชาเลย เมื่อคืนยอดขายพุ่งมากแม่เออเมื่อคืนขายดีดีชาเข้ามาเร็ว ชาก็ไลฟ์ของชาแล้วชาก็เชิญพี่ไง จะเข้าไหมเนี่ยจะได้แบบออกไปกดดูทำไงเอา โอ้โหถ้าชาทำไม่เป็นแล้วใครจะทำเป็นมาเนี่ย ชากดไลฟ์ของชาและชาก็ต้องเชิญพี่เพราะพี่เชิญชาไม่เป็น พี่ย่าน่าจะต้องสอนพี่ย่าไม่ใช่ค่ะ พี่ชาชานี่แหละ expert TikTok ทุกคน อ่ะชาลองแป๊บ แล้วชาก็ต้องบอกพี่ว่าพี่ทำยังไง คืออย่างเวลาที่พี่อ้นทำใช่ป่ะ พี่ก็จะเข้าไปดูตรงเลข ที่เป็นเป็นคนสองคน แล้วก็รอชื่อขึ้นมา พอชื่อขึ้นมา แต่เรา search ชื่อยังไงอะ โอ้ย โง่อีก นี่พยายามมองนะเนี่ยว่าเราจะต้องเชิญตรงไหน search ชื่อตรงไหน วันนั้นพี่อ้นเชิญพี่ยังไงวะ พี่ชาชาเข้ามาได้ยัง เริ่มใหม่ทุกวันถูก พี่ชาน่าจะต้องกดขอแล้วกดรับคืออะไรอ่ะ เข้าไปแล้วมันกดพี่ไม่ได้ อ้าวทำไมอ่ะ บอกว่า not match ใครมีความรู้บ้าง ใครมีความรู้บ้าง ชาบอกขึ้นว่า not match ทีนี้อ่ะ สมมติพี่จะหาชื่อชา พี่ต้องหายังไง เดี๋ยวนะ ชากดแล้วจากหน้าพี่ เดี๋ยวนะ พี่ลองกดนี่ดิ ตอบรับคำขอ เอ้ย ได้แล้ว ชา
เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันไม่เห็นหน้าชาชาทำไงอะ
อะไรนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เห็นแล้ว บ้ามาก
พี่ชาทำไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้ชาเข้าของชาใช่ปะแล้วมันแบบเหมือนกดไม่ได้อะพี่อาจจะไลฟ์อยู่มั้งแล้วชาก็เลยกด
กด
guest ข้างล่างอะ แล้วมันก็เลยขึ้นของพี่
อืม อืม
เหนื่อยมากค่ะกว่าจะไลฟ์ได้ทำไมหน้าฉ่ำอย่างนั้นนะคะ
ไปทำงานมาเลยก่อนที่จะอาบน้ำล้างหน้าก็เลยไลฟ์ซะหน่อยน่าจะได้สวยๆบ้าง
อ๋อจะได้คุ้มกับการแต่งหน้าใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
สวัสดีแฟนคลับพี่ย่าทุกคน
ชาชานะคะ
สภาพคือแบบเดี๋ยวต้องไปสักเนี่ยจะมาไลฟ์ด้วยห้านาที
วันนี้สักกี่คน
วันนี้มีหนึ่งคนอีกคนหนึ่งเทค่ะหายไปไหนก็ไม่รู้
เอาเหรอ แล้วคิวยังแน่นแบบถึงปีหน้าอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
ใช่ ใช่เมื่อไหร่พี่ย่าจะมาสักไอ้ลไอ้อะไรนะไอ้ดาวเกิดอะ
เมื่อไหร่ดีอะ
เร็วๆนี้ต้องนัด
ลบ ลบรอยสักเดิมแล้วก็สักอันใหม่
ใช่ไงก็สักที่ใหม่ไปเลย
มีคนบอกว่าพี่น้องกันใครหล่อกว่ากันอ่า ไม่ใช่สวยกว่ากันนะ
<laughs>
ไม่ใช่พี่น้อง
สวัสดีสองสาวสวย
น้องกัน
คิวยาวไปปีหน้า
หน้าเหมือนกันไหม คือเราสองคนจะหน้าเหมือนกันกว่าพี่น้องแท้ๆของเรากันอีก
แต่ชอบว่าพี่ไมล่าก็หน้าเหมือนพี่นะแบบพี่ไมล่าเขาฝรั่งอ่ะ
ไม่เหมือนนะเหมือนหรอไมล่า
เขาหน้าเหมือนพี่คลาวเดีย
เออล่าจะมีความมีความคลาวเดียมีความแม็กพิรณีแบบ
เออใช่ใช่ใช่
จะมีความอะไรอย่างเงี้ย